สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ล้างข้างนี้
พบกันอีกเช่นเคยค่ะกับดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ
ข้างนี้ข้างนึงเร็วๆ เร็วๆเข้าเร็วๆ ที่มือเราเองคืนเลย
เพราะวันนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มพากินพาเที่ยวพาชมพาเพลิน
เห็นเปล่า
มาที่นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ที่ห้างเซ็นทรัลมหาชัยกับงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยนำโดยอาเป็ดเชิญยิ้มค่ะคุณผู้ชมมา
ใครวะ คู่รัก
เฮ้ยเขากำลังรุมอะไรกันอะ ดูสิดูหน่อยสิ เฮ้ยรุมอะไรกันวะ
เอาเหรออุ้ยรู้จักเหมยแล้วเหรอเหมยดื้อว่ะ
คุณผู้ชมคะ เขากำลังรุมอะไรกันคะ
เอาเหรอ
มาค่ะมาค่ะ อ้าวเฮ้ย
เอาเหรอ
พี่ คือใครคะสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
พี่เป็นใครคะ
พ่อค้าขายลูกชิ้น
พ่อค้าขายลูกชิ้นค่ะสวัสดีพ่อค้าขายลูกชิ้นค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พาเด็กมาขายลูกชิ้นด้วย
โอ้พี่เหมือนพี่ศรีหลอดเลยอ่ะ
ใช่นี่แหละ
คุ้นๆมากเลยอ่ะพี
สีหลอดเชิญยิ้ม
่ โอ้แล้วนี่เขามารุมอะไรกันคะเนี่ย
เพื่อนๆเรียกกันว่าหลอดลงลิ้น
หลอด
เพราะว่าพูดเก่งขายของเก่ง
แล้ววันนี้เอาอะไรมาขายทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวทำอะไรกันเนี่ย
นี่อยู่ที่ร้านนี้เลยนี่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  นี่สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนนี่อันนี้ค่ะใครอ่ะใครอ่ะสองคนเนี่ยใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ ให้เขาแนะนำตัวชื่ออะไรครับ
อันนี้นามใครคะชื่ออะไรลูก
มิวค่ะ
อะไรนะลูก
อะไรนี้นงนี่นิวอะไรอะ
อะไรนี่นิวนี่นิว
ชื่อน้องอะไรครับ
มิว
อันนี้จันเหมยชื่อน้องอะไรลูก
นี่น้องอะไร
มิง
น้องหมิงนี่
น้องหม
วันนี้มาขายลูกชิ้นอะไรครับ
ิง
เจ๊แจ๋ว
ลูกชิ้นเจ๊แต๋ว
เจ๊แต๋ว
ลูกชิ้นหมูหันโคลุงลง
เออ
ให้เขาติดด้วยเขาติดด้วย
ไอติดเออ
ติดด้วยติดด้วยอยากติด
ไม่เดี๋ยวได้คุยกันอย่างนี้มันจะได้โอเคอ่ะ
อยากติดอยากติด
มิวไหม
ตามนี้เลยนะคะ
อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูหันโคลุงลง
ครับผมโอเค
อร่อยมาก ไม้ละ20เป็นหมูหันแท้ๆไม่มีเนื้อหมูผสม
ปกติก็ขายอยู่ที่ครัวลุงรง
ใช่คราวนี้
อยู่ตรงไหนคะครัวลุงรงอยู่ไหน
ครัวลุงลงอยู่โพธาราม อยู่โพธารามจังหวัดราชบุรี
ค่ะโอเคเลยนะคะ
นี่อันนี้น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมาดูน้ำจิ้มหน่อย
น้ำจิ้มนี่ถือว่าเด็ดมากนะนี่บางคนเขาจุ่ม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 อ่ะจุ่ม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 แล้วมันต้องชุ่ม
จัดว่าเด็ด ชุ่ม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 ด้วย
ลูกชิ้นต้องชุ่มแล้วถึงน้ำจิ้มถึงจะอร่อย
นี่น้ำจิ้มเนี่ยต้องแซ่บนะคะนี่
น้ำจิ้มนี่สูตรน้องเฟิร์นนะ
รสแซ่บมาก สูตรเลยสูตรน้องเฟิร์นเลย
สูตรน้องเฟิร์นเลย
สุดยอด
สุดยอด อัน
นะคะ
นี่อันนี้อีกอันหนึ่งที่แนะนำ
อันนี้ไม่ต้องตามไปถึงโพธารามเลยบอกว่ามันไกลตอนนี้เรามาออกบูธที่ไหนคะพี่
ที่เซ็นทรัลมหาชัย
นี่แต่ถ้าพ่ลาดเซ็นทรัลมหาชัยก็ไปที่ครัวลุงรงนะคะ
นี ใช่ใช่ใช่นี่อันนี้เป็นน้ำพริกเผา
โอเค ค่ะ
ผสมสามชั้นทอดน้ำปลา
ค่ะ
อันนี้เผ็ดมากอันนี้เผ็ดพอดี
ค่ะ
เช้ากินกับไข่เจียวอร่อยมาก
โอ้
กระปุกเดียว70 3กระปุก200 สามารถรวมได้คะได้
โห สุดยอด
อร่อยอร่อยอร่อยเป็นแม่ค้าหน่อยแล้ว
น้องเหมยมาเต้นหน่อยลูกมาเต้นหน่อยเร็ว
เหมยเต้นไหมลูกโอ้โหแม่ค้ากินอย่างเดียวเลย
เต้นนะเต้นนะดึง กินอย่างเดียวเลยแม่ค้ากินอย่างเดียวเลยเหมยมานี่ลูกมา
โอ้โห โอ้โห เอาอะไร นี่โทรศัพท์พ่อนี่
เอามาเต้นออกเขาจะเต้น
มันต้องเอาโทรศัพท์เขาเอง TikTok
TikTok TikTok TikTok อ๋อเจ้าแม่ TikTok มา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 
เต้นเพลงอะไรเต้น
คุณพ่อถ่ายหน่อยเร็ว จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวติ๊กเดี๋ยวฟ้ารักพ่อ
ฟ้ารักพ่อต้องมีเพลงด้วยนะคะ
เข้าเองด้วยเหรอเนี่ย
ต้องมีเพลงค่ะผู้ชม น้องเหมยน้องเหมยค่ะน้องเหมย
เข้า TikTok เองอะไรเองด้วย
สุดยอดมากเลย
TikTok ปีนี้น้องเหมยอายุเท่าไหร่แล้วลูก11 ขวบปีนี้11 ขวบแล้ว
จ้า
ฟ้ารักพ่ออุ้ย
เดี๋ยวให้คุณพ่อเต้นด้วยนะเต้นคุณลูกด้วยนะ
โอ้โหให้ลูกเต้นเถอะ
คุณ นะคุณพ่อวันหนึ่งวันหนึ่ง
พ่อจะไปเต้นไง
ก็เต้นยุ่งยิงยุ่งยิงไปว่าไป
ฟ้ารักพ่อดูนี้ได้ไหม
เอา
มาแล้วเหรอเอาอันนี้นะ
วันนี้เต้นกับลูกหน่อยเต้นกับลูกหน่อย
อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเอาพ่อเอาด้วยพ่อด้วย ว่า ฮ่า
ไอตัวเล็กเอวผิว
จ้ะ อู้ รักเธอเอาโชว์สเต็ปลูกโชว์สเต็ป สุดยอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เอ
ปลารักพ่อโอเค
๊สุดยอด
ตบมือหน่อยค่ะ สุดยอด
เอาเพลงเดียวเอาเพลงเดียวเหรอ อะไรเอาเพลงจับจับ
เพลงจับ จับจับอะไรนะ จับของแท้
จับของแท้เหรอ
เสียงดังๆหน่อยลูกค่ะเสียงดังๆหน่อย
ของ เดี๋ยวนะจับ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  จับจับ
เดี๋ยวฝ่ายช่างเทคนิคเดี๋ยวเขาจัดให้
เสียงเข้านี่ มา ใช่ป่ะใช่ป่ะ
น่าจับของแท้ลูกมาจับของแท้
ใช่ไหม
อ้าว
ตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจับจ้าบ
เฮ้ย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 ฮะฮะโอ้คุณพ่อก็เอาของเขาด้วยนะ ว้าว้าว้า เจ้าแม่ TikTok ค่ะเนี่ย ความสุขของเด็กนะ
โอ้ยมีงุ้งยิงด้วย
มีงุ้งงิ้งด้วยหรองุ้งงิ้งเนี่ยงุ้งงิ้ง แหม น่ารักจริง
โอ้ยตัวนี้เอวได้แม่มาเยอะ
ผิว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 
โอเค
โอเคตบมือจ้า
พ่อ
สุดยอดยังไงก็ฝากร้านนิดนึงพี่ฝากอ่ะ
ฝากร้านด้วยนะครับร้านลูกชิ้นหมูหันครัวลุงรงค์นะครับเราอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันนี้คือวันแรกคือวันที่ 18เรามีทั้งหมด7วันอยู่ถึงวันที่24
ค่ะ ครับผม ครับ
เมษายนนะครับนะเซ็นทรัลมหาชัย4 โมงเช้าถึง3 ทุ่ม
โอเคเลยค่ะก็
ขอบคุณครับ
แวะมานะคะเจอกับพี่ศรีหลอดเชิญยิ้มอย่างแน่นอนนะคะ
วันดีคืนดีเจอลุงลงแล้วก็
นี่
น้องเฟิร์นด้วย
ลุงลงมาวันไหนบ้าง
บอกไม่ได้แล้วแต่งาน
รู้ไหมพรุ่งนี้มาเอา
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้
บางทีว่างปุ๊บแกจะรีบมาเลย
แต่ว่าพี่ศรีหลอดมาทุกวัน
ถ้าน้องเฟิร์นว่างก็จะรีบมา เรามาทุกวันแต่ก็จะมา
โอเค
เวลาเนี้ยเช้าบ้างเย็นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นะนี่ก็ มาเรียกว่าประกบได้นะคะ
เออ
สำหรับ ตลกในตำนานอีกหนึ่งคนค่ะ
ประกบได้ประกบได้แต่อย่ากบดำกบแดงนะการพนันไม่ดี
ตลกในตำนานหนึ่งคนนะคะพี่ศรีหลอดเชิญยิ้มนะคะ ฝากกันไปด้วยค่ะ แล้วก็
ครับ
พร้อมกับ
นี่เลยนี่
ครัวลุงรง นะนี่ ลูกชิ้นหมูหันครัวลุงรงนะคะ
ขอบคุณครับ
ถ้า แวะไปที่อนาโพธาราม
โพธารามก็เชิญ
ก็แวะ ที่ครัวลุงรงได้
ครัวลุงรงเลยนะครับ
นะคะ แล้วก็เจอกันตามงานอีเวนต์ต่างๆนะคะ
ถูกต้อง
ก็หลักๆก็จะไปกับ อาเป็ดเชิญยิ้มนะคะ เชิญยิ้มเชิญอร่อย แล้วก็
ใช่ไปหมดเลย
ไปตามงานอีเวนต์นะคะ ทุกพื้นที่เลยทั่วห้างทุกห้างของประเทศไทย
ฝากครัวลุงรงไว้ด้วย
ค่ะ
ลูก หมูหันอร่อยมาก
ฝากด้วย
กุ้งลุงรงทอดซอส
จ้ะ
อะไรแกงคั่วหอยขม
โอ้สุดยอด
สามชั้นทอดน้ำปลา
โอ้โห
แล้วก็ชูชีปลาเนื้ออ่อน
โอ้โห
อันนี้คือแบบสินค้าหรือว่า อาหารที่ทุกคนต้องสั่ง อร่อยทุกอย่างทุกเมนู
ไม่ควรพลาดค่ะคุณผู้ชม
แล้ว ราคาไม่แพง
นี
เพราะว่าเราไม่ได้เช่าที่เขา
่ น่า
มันเป็นที่ของเราเอง
ค่ะ
ไม่ต้องเสียค่าเช่าที่ เพราะฉะนั้นอาหารก็จะ ราคาถูกหน่อยแล้วก็ไม่แพงมากกันเองกันเองครับ
กันเอง ผ่านไปโพธารามก็แวะกันไปนะ
ใช่ฝากไว้ด้วยครัวลุงรงนะจ๊ะ
จ้าค่าโฆษณา200
โอ้ย
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ศิลาด้วยค่ะโอเค
ครับขอบคุณครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้าพากินพาเที่ยวพาชมพาเพลินดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มจัดให้ค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมไลค์แชร์กันนะแชร์กันเยอะๆนะโอเคปะ
ไม้ละ20 ครับ
แล้วเจอกันเอา ขอบคุณค่ะ